สักเคกาเมจารูเป คิริสิขรตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเป รัตเท จะคาเม ตรุวนะคหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภุมมาจายันตุ เทวา ชาละทะละวิสเม ยักขะคันทัพ พนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวระวจนังสาทโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมพทัน ตา